อาดาแมนเทียมได้ไหมครับ
ไปดิ
แล้วทำไมนอกเมือง
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
สี่เคสครับ
หมาย
ตอนนี้น่าจะหมด
เกม
นอกเมืองเขาโถมบน
ผมจับนะพี่
ขัดขวางพี่ปาทอนขัดขวาง
เข้าขึ้นเขาโอเคนะ
เคนมีบนโดดร่มหัวฮอตลอดกำลังไป
ที่เราขึ้นไป
ตำรวจตำรวจครับ ตำรวจ
ครับว่าไง
ขอถามอย่างได้ไหมอ่ะ
ว่าไง
อันอันแค้นแค้นไหมครับแค้นไหม
แค้นเรื่องอะไรครับ
ที่ไปป่วนเมื่อกี้
ไม่เนี่ยครับเฉยๆครับก็ทำตามดีแล้ว
นึกว่าโอเคครับนึกนึกนึกว่าแค้น
ไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องแค้นครับไม่ไม่มีอะไรน่าแค้นนะครับอันนี้
ใช่หรอ
ทำไมต้องแค้นล่ะครับ
ก็ถามไงแค้นหรือเปล่าล่ะก็นึกว่าแค้นไง
ทำไมถึงคิดไปเองว่าว่าตำรวจต้องแค้นล่ะครับเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาหรือเปล่า
ดูจากดูจากสถานการณ์ครับนึกว่าตาแดงก่ำ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีนะครับ
อ๋อ
น้องก็ไล่เคสปกติ
อ๋อ
ได้อยู่นะ
ได้ได้ครับเชื่อได้
ได้ครับ
แค้นทุกไปนะครับผมชอบ กี่นาทีแล้วครับขัดขวางเนี่ย
เคนได้ลงทีเคนได้ลง
หนึ่งหนึ่งพันสิบนาทีครับ
โอเคโอเค
ยังเจออยู่ไหมพี่ ไอ ไอของเราใคร
ผมพูดผิดครับโทษทีหนึ่งหมื่นครับสิบนาที
ทางขึ้นยังไม่ถึง
ตกแล้วตกแล้วจับแกเลย
หอเจอป่ะหอ
อยู่ฝั่ง ส้มกำลังขึ้นโคเคนฮอนอกเมืองเจอนะเกมยังไปไม่ถึง
บนปะเหมือนจะ
เคสไหนเออสักครู่
เขาค่ายหรือเปล่าไม่เจอ โหเยอะก็ไม่ดีชนกันเอง
ส่วนลมไม่เจอ
นิดเดียวแล้วป่ะตอนนี้
ไอ้น้องฮอใครเปิดเลยข้างหลัง
เออ
จะหมดแล้วป่ะสองเคส หรือว่าเหลืออีกสอง
ตรงโดดร่มเมื่อกี้เออแต่
รัดเข็มขัด
ว่าเขาเขาค่ายยัง ตัดยัง
หลุดตายกันเยอะมากเลย
แน่ใจนะหรือไม่ก็เออจะรอ
หมดแล้วป่ะ
หมดยังอะเคสอะ
น่าจะเหลือแค่ที่ไล่อยู่ แต่มันเออไปเคสเดียวเอง
ไปสองแล้วนี่
อืมไอ้เหี้ยงงทำไมต้องแคนวะ
อืมเหมือนจะเออไปสอง